สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับนนท์ ชานนท์ ลําเพลิน Official ครับพบกับพี่น้องย่ามค่ำๆครับ วันนี้ นะครับพี่น้องพบกับ นนท์นะครับช่วงแรงนะครับ บนแรงหลังน้องสองทุ่มกว่าๆแล้วตอนนี้ครับ รอ นะครับรอรันนะครับรอรันคอนเสิร์ต มันนี้เต็มรูปแบบครับพี่น้องครับแม่มันนี้เบิดมือครับ วันนี้ทั้งวันวันนี้ทั้งวันตอนนี้นนท์อยู่หน้าเวทีครับ อยู่หน้าเวทีเลยอยู่หน้าโดมเลยนะครับ แต่บ่สามารถที่สิกลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งได้ ก็คือช่วงนี้ก็คือบอสมาคุมเลยนะครับ บอสเขามาคุมเลยนะครับตอนนี้บอส ทั้งวันเลยวันนี้ไม่ว่าจะเป็น <coughs> ลำนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงซ้อมลำไม่ว่าจะเป็น ช่วงคอนเสิร์ตทุกอย่างนะครับ พอตอนหลังจากที่บอสกลับมาจากนะครับญี่ปุ่น นะครับหลังจาก ที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตทางญี่ปุ่นมานะครับกลับมาก็ ลุยเลยครับ บ่ได้พักเลยครับพี่น้องครับ คือจัดเต็มมากครับ คือสู้มากครับเมื่อยเมื่อยปานใดบอสก็สู้พี่น้องครับเพื่อผลงานเนาะครับ เพื่อผลงานที่ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนี้อีกบ่กี่มื้อครับพี่น้องครับคงสิได้พบพ้อกันครับ ครับทางหน้าเวทีแล้วก็ พี่น้องผู้ที่มาหน้าเวทีบ่ได้ก็ ก็มาเบิ่ง นะครับกลุ่มปิดนะครับเข้าไลฟ์สดกลุ่มปิด นะครับพี่น้องเขาไลฟ์สดกลุ่มปิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับนะครับในเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง ทักไปเลยครับทักไปเลยตอนนี้ยังทันครับตอนนี้ยังทัน นะครับตอนนี้ยังทันพี่น้องเขาก็เข้าไปทาไลฟ์แล้วแหละนะครับ คันเขาไปจ่อมือมันสิบ่ทันครับพี่น้องมันสิ สิอังกันครับพี่น้องมันสิอังกันเนาะ
มาผู้หญิงมาเข้าแถวต่ออีกชุดต่อไปเร็วๆผู้หญิง
มันจะอังมันจะอัง ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง ช่วงค่ำๆ พูดคุยกันยามมื้อแลงจักหน่อยครับ อัปเดตอัปเดตสถานการณ์ช่วงนี้กำลังเข้มข้นครับช่วงนี้กำลังเข้มข้นซ้อมดึก ซ่อมดึกนะครับแล้วก็ สอดแจ้ง ตีสี่ตีห้าพี่น้องเอ้ย นะครับ บางทีก็ น้องๆแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานเรา อันนี้คุณพ่อคำมอดเนาะ คุณพ่อคำมอดก็พักผ่อนอยู่ในนี้ครับ คุณพ่อคำมอดก็พักผ่อนอยู่ในนี้ นี่เห็นตะเกียบแล้วเห็นตะเกียบแล้ว นะครับทางนั้นอ่ะอีกไปนิดอีกนิดนึงเป็นเวทีนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นนะครับ นะ นะ บรรยากาศยามค่ำคืนครับพี่น้องโอ้ มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าครับจื้น บรรยากาศก็เย็นๆเหมือนเดิม เหมือนฝนจะตกลงมาอีกอยู่นะครับเพราะว่าเย็นแฮง เดี๋ยวนะครับพาพี่น้องย่างอ้อมจักหน่อยหนึ่ง นะครับ เลาะ คือเก่าแล้วครับบรรยากาศในมื้อแลง พี่น้องสำหรับผู้ที่เบิ่งคลิปก็ครับเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อนะครับผมจั่งใดก็อย่าข้ามเด้อพี่น้องเด้ออย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อให้เป็นกำลังใจให้แหน่ก็แล้วกันครับ นี่เดินมาทางบ้านไฟแจ้งคักครับทางนี้ครับ นี่ครับเดินมาทางบ้านใหญ่ ตอนนี้ศิลปินเราก็ทั้งออกไปกินข้าวนะครับ ออกไปกินข้าวบ่ทันได้เข้ามานะครับ เพราะว่าคุณครูรันประมาณสามทุ่มนะครับ รันรันประมาณสามทุ่มพอพอดีมันเวลามันน้อยแล้วนนท์ก็เลยบ่ออกไปครับ ก็เลยหากินอยู่ในนี่ครับหากินอยู่ในบ้านพักนี่แหละครับ นี่นะครับผม ช่วงนี้ก็สิเงียบๆแหน่นี่ครับ หลังไอ้ครับ หลังต้นมะม่วงไปนี่จะเป็นเวทีนะครับผม หลังต้นมะม่วงไปสิเป็นเวทีครับพี่น้อง
อ่ามาขอแถวต่ออีกวันชุดต่อไปชุดนี้
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้น้องๆแดนเซอร์อยู่บนเวทีนะครับกับคุณครู ก็ยังฝนสิรินอยู่เดะพี่น้องเราบรรยากาศเย็นเย็นครับ ตอนนี้อยู่บ้านใหญ่ก็ไม่มีใครนะครับอยู่บ้านใหญ่ก็บ่น่าสิมีไผแล้วนี่มาเบิ่งแจ้งๆดีกว่าครับพี่น้อง ครับ ทักทายพี่น้องซุผู้ซุคนกันแล้วกันเด้อนะครับ ตอนนี้รอศิลปินแล้วก็ อาจารย์นักดนตรีครับ อาจารย์นักดนตรีก็พักสักหน่อย เพราะว่าวันวันนี้เราเราซ้อมรำตั้งแต่เที่ยงประมาณเที่ยงครับซ้อมรำตั้งแต่เที่ยงจนว่าฮอดหกโมงแลงพอดีนะครับ คืออยากอยากรู้ว่ามันสิจบบ่นะครับ มันสิจบเรื่องบ่สิพอเวลาที่เราสิไปแสดงนะครับ แสดงจริงนะครับ จะ จะโอเคไหมนะครับ จะตรงเวลาไหมนะครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศ น้องๆเราก็ซ้อมหนักครับช่วงนี้หนักเลยใกล้แล้ว แล้วก็บางคนก็เป็นหวัดเป็นไอครับพี่น้องครับนะครับบางทีถูกฝนถูกอายฝนอายหยังเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เป็นไข้หลายคนอยู่ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรานะครับ ด้านหลังหลังกล้องสิเป็น อ่าเวทีครับ ตอนนี้กำลังตอนนี้ฉากขึ้นแล้วล่ะครับ ฉากขึ้นแล้วบางส่วน อิหยังเป็นแวบๆแวบๆอยู่หลังเนาะเนี่ย อุ๊ยแทบช็อก
สวัสดีครับอ้าย
ครับน้องเงาะนะครับผมกินข้าวไปครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะซ้อมนะครับ
ว่าอยู่มายืนจมหยังอยู่ผู้เดียวนี่
ยืนจมโต๊ะอวยนะอวยไปทางพุ่นก็บ่ได้เนาะก็เลยอวยทางนี้เอออวยทางนี้ตัวอวยบอกกับพี่น้องเพราะว่าบอกพี่น้องว่า
โอ้ยบ่ได้มัน เนาะ
ตอนนี้ฉากขึ้นในบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้ชมได้ครับ
นี่
แต่ว่ารับประกันว่าปีนี้อลังการ
อู้เป็นตางามแบบ
บอกเลยว่าบอสโจนี่คือทุ่มทุนสร้างครับปีนี้ครับ
บ่แพ้ไผเลยล่ะ
สิบอกเลยว่าตั้งแต่จอนี่ก็โอ้ ใหม่ ถือว่าเครื่องเสียงก็โอ้ให้ว่า หลักละ
ไหม้เบิดครับเกือบไหม้เบิดอะ
ใหม่เบิดครับถ้าเราคน
ครับผมเหลือแต่คนครับเก่าครับ
คนคนคนก็เก่าเงาๆใหม่ๆนะครับผม ที่
โอ้อั่นปีนี้เป็นปีแรกแม่นบ่ที่อ้ายมาอยู่นี่แม่นบ่
เป็นปีแรกครับเป็นเป็นแรกที่มาร่วมกับสาวน้อยเพชรถือว่าอลังการครับไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ
แม่ แจ้งเกิดเลยบัดนี้
บ่เคยเห็นแบบนี้เลยพี่น้องแบบ
ปังเลยเวทีพี่น้อง
บ่เคยเห็นจออิหยังสิหลายปานนี้ครับพี่น้อง แล้วก็ โอ้ ถือว่าเป็นการแบบ รับรู้ประสบการณ์ใหม่
เอาบ่แพ้ไผเอาว่าซื่อซะ
คิดว่าสิคักอยู่ปีนี้ครับ
คักคักคักเติบ
คักเลยครับ ผู้ใดเห็นต้องว้าว แต่ว่าก็
แม่น
รอผู้บริหารครับ รอบอสเรานะครับที่จะ
จั่งใดคันพี่น้องอยากเห็นเต็มเต็มตาก็มาเบิ่งวันที่ยี่สิบเอ็ด
ใกล้แล้วเดะอีกสี่ห้ามื้อเดะ
อ้ออีกบ่โดนเดะล่ะเนาะ
อีกสองสามมื้อสี่ห้ามื้อ
เออหายใจบ่ทันพอคาวอยู่
พี่น้องครับ ช่วงนี้น้องๆเราก็จะหนักหน่อยครับ สอดแจ้งซุมื้อเด้ครับพี่น้องนะจักหน่อยว่าลำก็เขียวเด้บัดนี้
เพราะว่ามันก็หน้าที่ไผหน้าที่มันเพิ่นก็อยากให้มันได้ลงตัวจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่นครับ แต่ว่าเราทีมงานเราคุณภาพแน่นอน เก่งซุคนครับ เก่งซุคนบ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรีบ่ว่าสิเป็นน้องๆแดนเซอร์ ว่าสิเป็นทีมหมอลำทีมตลกเราจัดเต็มครับปีนี้บอสจัดเต็มแน่ๆ
อืม
นะครับฝากพี่น้องติดตามนำแหน่กันแล้วกันเด้อฝากติดตามพู้นแหละมีพระเอกเงาะน้อยพร้อมปีนี้ นะครับแล้วก็ฝากติดตามนนท์ด้วยครับผมช่องนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official แล้วช่องน้องเงาะอะไรนะ
เงาะน้อยลำเพลิน
เงาะ
Official
เงาะน้อยลำเพลิน Official นี่พี่น้องก็ฝากติดตามให้กำลังใจแหน่กันแล้วกันนะครับ
อันนี้ถ่าย YouTube บ่ครับนี่
ไปยูทูบเด้นี่ เออ
อืม
นี่แหละให้พี่น้องไปส่งกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปีนี้จัดเต็มครับ สู้เต็มที่ครับปีนี้ครับโอ้ครับผมขอบพระคุณพี่น้องที่รับชมคลิปครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ยอดครับ โคตรสุด